ลงลงมือขายเครื่องนี่ได้จักได้จักอันนั้นแหละเดือนเลย
แล้วจะเข้าสองทิศเลยไหน
สองอาทิตย์อ๋อยังบ่ฮอดเดือน
โดยพอได้กินได้ยาหน่อยก็ได้น้อยๆนี่แหละ
อืม
พอได้แก้ไขเป็นเงินแล้วมันสิหมดเด้หามูลไปมูลมาพอได้แก้ไขในครอบครัวหั่นแหละ
อืมโดย รู้จักรู้จักหมุนเงินก็ดีแล้วเนาะ
โดยบ่กินแล้วอันคือแต่เก่ากินเหล้าบนสุราเนาะลุงน้อยบ่เฮ็ด
อืมโดย
ยาเลยแล้วเลิกแล้ว
ดีแล้ว
เลิกแต่วันที่สิบสี่มาเลยบ่บ่เฮ็ดกินเหล้า
เออ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เพื่อนเนาะพี่น้องตอนสวยๆหน่อยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้กะ เปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้องโอ้บรรยากาศเนาะเริ่มแดดออกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ว่านี่ก็แดดคักเลยพี่น้องเฮ็ดเวียก <laughs> แบบ โอ้ทั้งร้อนทั้งอันนั้นเนาะพี่น้องคือเฮ็ดสิออกเพิ่นว่า โดยแต่ว่ามื้อนี้ก็แบบ อ่าตอนเช้าๆนะแดดอยู่บัดสวยมาผัดบดอีกเลยคือฝนสิตกมาอีกเลยเนาะแห้งสักเครื่องซ้ำพี่น้องเอ้ยสิแห้งอยู่บ่บัดนี้ โดยมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยทางลุงน้อยเพิ่นก็ว่าพี่น้องจักเพิ่นมาหยังพี่น้องเอ้ยเนาะบุกมาฮอดเฮือนเลยมื้อนี้ อ่าบ่ได้ไปเยี่ยมยามเพิ่นโดนแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นมา โอ้อยู่ทางหน้าหัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาเปิดคลิปก่อนว่า บ่เห็นเพิ่นแต่โดนแหละเนาะแต่ช่วงพุ่นพุ่นแหละ เห็นแต่เพิ่นแบบไปเลาะขายเครื่องอีหยังอยู่ทางพี่น้องก็เลยแบบแวะว่านํกันหน่อยนึง แต่ก็บ่ได้ไปหาโดนแล้วเนาะไปหาอยู่เฮือนเพิ่นนะเพราะว่าก็บ่ได้ค่อยมีเวียกทางนั้นก็บ่ได้ไปพี่น้องมันก็ไกลกันแน่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาหา แบบบุมาฮอดเฮือนน้องลาตี้เลยพี่น้องหนทางอย่างยากซะดอกเนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาลุงน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังโดยเดี๋ยวไปหาลุงน้อยเพิ่นเลยพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องลุงน้อยบุกมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ว่าติโตจะเป็นจังใดเนาะ โดนแหละพี่น้องบ่ได้ไปเยี่ยมยามทางลุงเพิ่นเนาะกะมื้อนี้เพิ่นบุกมาหาฮอดเฮือนพี่เลยพี่น้องก็ เข้ามาฮอดพี่เซยมื้อนี้เนาะ อ่าติโตจักเพิ่นมีอีหยังมาพี่น้องไอ้เบิ่งก่อน ยังบ่ได้ขายเลย แต่เช้ามากะยังบ่ได้ขายเนาะยังบ่ทันออกไปไส เช้าอยู่ในหนึงพี่น้องบรรยากาศก็บดๆซะมื้อนี้เนาะ อ่าติโตไผอันนี้จำได้อยู่บ่ <laughs> สบายดีเด้อลุงน้อย
เออสบายดีน้อยก็มายามเช้า
อ่า โอ้ติโต
มีหลายอย่างเด้อ
จำได้อยู่บ่
เออลาตีชื่อ
<laughs> จำเฮาได้บ่
โดยมีหลายอย่างเด้ออาหารกินตอนเช้านี่
อืมอ่าติโตแต่งตัวไปขายเครื่องบ่นี่นะ
โดยเฮ็ด
อืม
งามแน่หมู่จัง กินเฮ็ดสะอาดแน่หนึ่งมาเล็บมือเล็บตีนบ่หน้าตาเป็นอะไรแหละมันอันนั้นกับหมู่ก็บ่อยากซื้อเนาะ
แบบ อืม
แล้วก็มีข้าวจีปาเต้ข้าวเม่า
อ่า
ส้มซีนปิ้งตับน้ำหวานเผือก
อ๋อติโต
กระซุปหน่อไม้
มีหลายอย่างแท้เด้เนาะอันนี้
มีหลายอย่างเด้อลุงน้อยซื้อจากตลาดใหญ่เลยื
อ มบ่
จากหมดเลยเด้มันนี่ซื้อบ่หลาย
เจ้าเจ้าเจ้าไปหับเอานี่จักโมงหน่อยมานี่
ค่อยมานี่หกโมงพอตลาดนี่ประมาณ อ่าหกเจ็ดโมงนี่แหละชั่วโมงหนึงฮอดตลาด
อืม เป็นเลาะฮอนไซแน่แล้วนี่คือเบิดเลย
นี่ไปตามบ้านพักลักแปดแล้วก็มีบ่อนแป้งรถแป้งล่างนั่นแหละพอโรงงานเขาพักวันเสาร์
อืม
ช่วงไรกับลุงน้อยไปจึ้งยวนโคลาวฮั่น
โอ้โคลาวโคลาวอันเก่านี่โคลาวใหม่นี่
สวรรค์ปักหัน แม่น แม่นโคลาวใหม่อะเด้น้อยไปไปจึ้งอยู่ฮั่น
เออ โดย
กะจักมด ออกแต่นี่ก็สิไปอัน โรงแรมโบสวรรค์ไปส่งลูกค้าบ
โอ้โรงแรมบัวัสวรรค์อยู่หลุมพู้นแหล้วเนาะคาสิโน
ญชี โดยทางคาสิโนอะเด้
โดย
พวกบัญชีซ้ำเจ้านี่แหละ
เออ
สาวมีกับสาวซุก
เพิ่นเพิ่นอยากได้น้ำนี่
ซื้อเอาไปซื้อเลยทุกมื้อแล้วไปซื้อซอยน้ำข่อยนะ
อืม
สาวบัญชีอะ
แต่งตัวสะอาดสะอ้างเนาะไปขายเครื่องกะ
โดยโดย
จังได้ประโมเพิ่นสบายดีบ่
เพิ่นก็สบายดีอยู่หากแต่ว่าอยากมึนแข้งมึนขานี่แหละ
อืม
เจ้าเจ็บตอนนี้ป้าจ้า
โดยเฮาก็บ่ได้ไปเยี่ยมเลยว่ะอยากไปอยู่มื้อว่างๆเด้อ
โดยโดย โดยอันหวานก็มีทุกอย่างเด้อ
<laughs> อืม
มีหวานสาลีหวานเผือกหวานถั่วแล้วก็หวานอันนี้
อืม
ค่อยซื้อสามสิบได้เท่านี้แหละ
ซื้อซื้อสามสิบพัน
โดยยังสี่ถุง
อืม อันนี้สมอีหยังอันนี้ลุงหน่อย
อันนี้ ส้มสิ้นงัวเด้อ
อืม
ส้มสิ้นงัว
หับอยู่ตลาดใหญ่ไปเลยบ่นี่
โดยตลาดใหญ่หมดและหึ
ว่าติดต่อ คักเนาะ
ไปกะมื้อนี้เขาพัดลัดนาก็บ่มีมื้อนี้บ่ทันเขา
อืม แบบไปไปนั่นโพดเนาะเขาเจ้าซื้อเบิดก่อน
เออลูกค้าก็หลายคนนะบ่แม่นแต่ข่อยผู้เดียวได้ผู้หญิงผู้ชายมาแต่เหนือแต่ใต้
อืม ขายอันลงลงมือขายเครื่องนี่ได้จักได้จักอันนั้นแหละเดือนเลย
แล้วจะเข้าสองทิศเลยได้
สองอาทิตย์อ๋อยังบ่ฮอดเดือน
โดยพอได้กินได้ยาหน่อยก็ได้น้อยๆนี่แหละ
อืม
พอได้แก้ไขเป็นเงินแล้วมันสิหมดเด้หามูลไปมูลมาพอได้แก้ไขในครอบครัวหั่นแหละ
อืมโดย รู้จักรู้จักหมุนเงินก็ดีแล้วเนาะ
โดยบ่กินแล้วอันคือแต่เก่ากินเหล้าบนสุราเนาะลุงน้อยบ่เฮ็ดยาเลยแล้วเลิกแล้ว
อื มโดย ดีแล้ว
เลิกแต่วันที่สิบสี่มาเลยบ่บ่เฮ็ดกินเหล้ายาหมดเงิน
เออ แบบเฮากินไปไปก็เฮาบ่มีเนาะ
เออบ่มีหมดไปซื่อๆทิ่มไปซื่อๆอันนี้บ่ได้ทิ่มนะมันเข้ามาคือเก่านะ
แบบ คือ แบบเพิ่นช่วยให้เฮามาเฮาก็ต่อตีนต่อมือไปเนาะ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเฮาก็ได้ห้าได้สิบเฮาก็เก็บไว้เด้อเล็กๆน้อยๆลุงน้อยน่ะ
พอรู้จักอันนั้น อืม โดย
ว่านี่ก็ใส่ริมรถแปดสิบห้าใส่น้ำมันสี่สิบหมดแสนเช้าหา
อืม แบบเพิ่นซื้อให้เฮาเห็นเฮาดูมันเพิ่นก็คือสิดีใจเนาะ
แม่นก็ลุงน้อยก็ดีใจนำเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละลุงน้อยดีใจหลายเออได้ยาวนำเพิ่นเด้
อืม โดย อืม เป็นจั่งใดน้องหมอมเพิ่นมาอยู่บ่
น้องมอมก็เฮียนอยู่ในเวียงจันทน์น้ำเอื้อยพุ่นนะ
โอ้เพิ่นบ่ได้มาเลย
เพราะว่าบ่มีผู้ส่งเสริมเพิ่นเด้อยู่ในป้าก็บ่มีเงิน
อืม โดย
จ้างเองเฮ็ดเองน้องมอมจ้ะมหกแล้ว
มหกแล้ว
โดย
โอ้ใกล้แล้วเนาะ
แม่น
โดย ก็รถนี่ก็เพิ่นออกให้อันได้แล้วบ่เดือนหนึ่ง
จะเข้าสองเดือนแล้วน้องน้อยคือนักซื้อป้ายยังบ่ทันมี
กลัวแล้วบ่ โอ้แต่ว่ายังใหม่อยู่เนาะ
ยังบ่มีเวลาเออยังบ่มีเวลาไปเอา
รถเฮายังบ่เป็นตาเอาเลย
โดย
<laughs> รถเฮาก็เก่าเบิดเลย
เพิ่นซื้ออยู่ซิโน่ได้นี่เพิ่นซื้อให้
เพราะหนทางเปื้อน อืมดีใจนำหั้นแหละเนาะ
มาทางผู้ใหญ่เบาแสนซื้อให้เบาจิตแน่
อืม อืมโดย
นำกันนั่นแหละเบาคำ
เพราะว่าตอนตอนแรกอัน มีเงินหมุนเครื่องในตอนแรกๆอันนี้นะเท่าใดลุงน้อยจะลงมือขายเครื่องนี่
ลงตอนแรกๆก็มาลงหน่อยเลยลงประมาณ สามแสน
โอ้สามแสนกีบนี่
อืมสามแสนอะไรตกอยู่เป็นเงินทักทึนทักอะไร ได้สามแสนเก้า แต่บิดได้สามแสนเก้าสิบพัน
อืม
ต่อมาเลยได้ กำไรหั่น สองแสนห้าพัน
โดย
ลงทุน สามแสน มันหลายอย่างเด้
อืม
แล้วก็ซื้อน้ำมันน้ำมันเรือก็ ห้าพัน สิบพัน หรือว่าสี่สิบ ห้าสิบมันเรือหั่นนะ
โอ้แบบอันเฮาก็หมุนไปเนาะ
แม่น
น้ำมันรถนี่แบบไปหล่ออีหยังนี่ใช้มื้อเท่าใด
บางเทื่อก็สี่สิบบางเทื่อก็ห้าสิบมันคันเฮาไปจึ้งอยู่บนเก่าก็บางเทื่อ สามพัน
อืมแบบอัน
คันเฮาเลาะแบบนี้ก็ประมาณสี่สิบหรือว่า
แบบเฮาขี่เลาะไปเนาะแต่ละหม้องแต่ละหม้องอืมอืมโดย
โดย แม่น มันงดไปตามบ้านพักแต่ละมุมละแจ้หั้นแหละ
โอ้
เรือเล็กๆน้อยๆบ้านนี่ก็เรือประมาณสี่สิบ
แบบอันค่าน้ำมันอีหยังเนาะเฮาก็รวมๆกันแต่มันก็แบบ
อืมหักออกแล้ว แม่น
พอได้ต่อตีนต่อมือไปเนาะ
โดยเมื่อวานในการลุงน้อยซื้อห้ามให้ไก่ให้เป็ดแน่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแน่ลุงน้อยกะ
อืม อืม โดย
อืม
ถ้าว่าแบบอันเฮาได้เงินมาบัดเฮาบ่เฮ็ดหยังเพิ่นแฮ่งสิแล้วแล้วเนาะ
แม่นมันหมดได้ล้านหนึ่งบ่ฮอดอาทิตย์ได้หมดเลยจกซื้อซื้อซื้อจุดอันนั้นอันนี้อืม
อืม แบบลุงน้อยก็เปลี่ยนแปลงตัวเองพี่น้องแบบดีขึ้นหลายกว่าเก่าก็ดีแล้วเนาะ
แม่น โดยลุงน้อยยาแล้วบ่เฮ็ดได้อันนั้น
แบบ อืมบ่เฮ็ดแบบนั้นมันบ่ดี
คิดไปคิดมากะหมู่ละขี่สี่ตีนมาโตยังขี่ช่องตีนก็ยังบ่รอดเลยบ่ลุงน้อยบ่คิดแล้ว
อืม อืม ดีแหละลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ
บ่ไปอีกเลเกนังว่าโอ้เสียงตู้บ่เสียงเพลงมันน่ะลุงน้อยบ่ไปได้คำมาลุงน้อยนอนเมื่อยเจ็บเอวนี่
ดีแล้ว อืม แบบ
นอน
หยังก็มีเป็นของเจ้าของแล้วเนาะส่ำนั้นก็ถือว่าดีเลยแหละ
โดย ตื่นก็ตื่นแต่ดึกอีกได้
อืม
เออ สามสี่โมงตื่นเลยนะ
ก็แต่แต่เช้าแล้วเนาะจังจังไปหาเครื่องขายได้
ไปแต่เช้าแล้วหกโมงแจ้งแล้วก็ลงน้อยมานี่เบิ่งโมงแล้ว
<laughs> โดย อืม
หกโมงห้าโมงน้อยออกแต่พุ่น
โดย
มาพี่มาพี่
มีแต่เมียและถ่าอยู่เฮือนเนาะ
เออเพิ่นก็อยู่เฮือนและป่าจ้ะนะ
<laughs> โดย อืมก็ดีแหละพี่น้องเอาเช้านี่เจ้าไปหาบเอามานี่เท่าใดคือเบิดไวแท้ซะ
อ่า นี่ ทุกคนก็ซื้อลายมีลายบอนซื้อเนาะพวกสามเอาสี่ข้าวจีนี่ก็ประมาณสิบก้อนยังเท่านี้แหละ
อืม ดีแล้ว อืมตอนนี้ก็ห้ากับแปดโมงเนาะยังเบิดซำนี้แหละดีเลยซะ
โดย เออลุงน้อยจะไปห้องหมอเนี่ยออกจากนี่ไปห้องหมอแน่ห้องหมอละคก
โดย อืม
ห้องหมอเมืองห้องหมอแขวงนี่ครับมันมา
โดย
ห้องหมอทหารลุงน้อยไปส่งหมดแล้ว
แบบพอพอได้อันนั้นเนาะพอได้อันเบิด
โดย
เฮาก็สิเอาซอยอยู่ดอกแต่พังเบิ่งก่อนว่าสิเอาหยัง
โดย ถ้าก็เลือกเอาแล้วพอดีจับเลยแล้วก็เจ้าก็สิเลือกให้มีสมผักกาด
<laughs> โดย อืม โดยหลายอย่างเนาะ
เออ
อืม
สมผักกาดแล้วก็ซุปหน่อไม้
อืม
นี่
เป็น
มาซื้อเออสม
อันนี้เป็นแนวกินกับข้าวพี่น้องเนาะ
โดยสมผักกาดแช่ได้
โดยแซ่บแหละ
เออ
<laughs> แต่ว่าถ้ากินหลายกับกระเพาะสำหรับคนเป็นกระเพาะเนาะพี่น้องแต่ว่าได้เลาะขายแถวพุ่นก็ได้ขาย
แม่นกินนะเออ แม่น
โรงหมอก็ไปเนาะ
อืมไป
อืมไปหอบเลย
บางเทื่อก็บ่ฮอดห้องหมอนี่
โดย ก็ดีแหละ
วันจันทร์แล้วลุงว่าสิมาซื้อหลายๆและวันจันทร์นี่มาโคลาว
อืม
ใหม่นี่สวรรค์ปักนี่
มื้อนี้ฮักกับวันเสาร์ได้มื้อนี้เนาะ
วันเช้าเขาพักมาแล้ว
พักมื้ออื่นอีก
มื้อพักแล้วลุงน้อยไปพักผ่อนก่อนเมื่อย
เออมื้ออื่นพักวันอาทิตย์เนาะ
โดยพักมื้อเดียวหั่นแหละ
พักก่อนพักก่อน
โดย
<laughs> โดยมื้อวันจันทร์จังไปเลาะใหม่
มื้อนี้ก็ลุงน้อยลงทุนกับบ่หลาย
เออ
สามแสนถ้วน
อืมมื้อนี้ลงทุนนะ
สามแสนเออสามแสนก็ได้เท่านี้แหละ
อืม ดีแหละเฮาก็ได้กินกำไรจักเล็กจักหน่อยก็ดีแหล้วเนาะ
เออคือข้าวจีลุงน้อยซื้อสิบสามนี่เนาะได้ สองพันได้ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
อ๋อ โดย
เออ มันก็หลายเถื่ออย่างเนาะคืออันนี้ก็ปิ้งตับนี่ส้มซีนนะลุงน้อยก็ได้สองพันกีบนี่
พอได้กิน อืม ขายเฮาก็ต้องได้กินแน่แหละเนาะถ้าว่าเฮาสิอันนั้นก็บ่ได้
โดยอันนี้ อันปิ้งตับนี่สิบพันเด้อ
โอ
ใหม่ๆเล้ย
โดยโดย
เออ
อันนี้อิหยังซะในกระตาอันนี้อะ
อันนี้หักยาอันพระเจ้าผากไปเตยเลยกะพระเจ้าเป็นยังแหละ
โอ้ เป็นอีหยังลุงน้อย
อืมหักยาไปยังแหละบ่ฮู้แล้วนี่
ดีนั่นบ่
ดีอัน จะบังจะแอวบ่เรื่องนั้นก็ก็
เออ หนทางแถวพุ่นคือสิบ่อยากเปื้อนเนาะยังใหม่อยู่
แม่นเปิ้นคือกันได้ลุงน้อยล่างได้นี่นะ
มัน เอ อ พี่น้องเอ้ย
เออ
รถใหม่ซ้ำรถนี่คือสิค้ำคูณคักแล้วเนาะพาพาเจ้าไปหากินหาอยู่
โดย แม่น เลขก็ออกเลยกระเทือหนึ่งเลขไทยนั่นหนึ่งศูนย์หก
<laughs> อืม หนึ่งศูนย์หก
ออกไปว่าโดยมันออก
<laughs> คักแล้วพี่น้องสีฟ้าพู้นเนาะเว็บไอแต่ว่ามันก็บ่แม่นของไทยแต่ว่าขี่ม่วนได้ลงหน่อยเนาะ
เมื่อเซ็กเลยเลยนะ
เช็คเลยเลย
มันดังคลิกคักๆลุงน้อยก็เซ็กโลดเมื่อกี้นี่คือหมูแล้วก็ล่างข้าวคิงคือเกสลามขี้ห่านบ่เมื่อเซ็กมันดังเลยเซ็ก
อืม <laughs> เลยดีเลยเนาะ
เออเซ็กนี่ก็หมดสิบห้าพันกีบแล้วโชงยานนะ
อืม คักได้พี่น้องรถอันนี้มันก็สิมีอันนี้เนาะเขาเอิ้นจานบ่ลงหน่อย
โดย เอออันนี้อันนี้เขาว่าใส่มันเนี่ย
เพิ่นเอิ้นคือกันบ่กับรถเว็บไทย
อืม เขาเอิ้นว่าอันนี้แท้น้ำมันหล่อลื่นของจานมานะ
อืมโดย
อืม
ยังใหม่ๆพี่น้องเอ้ยจนจนสองเดือนเลยเพิ่นว่า
โดย เออจะเขาสองเดือนแล้ว
<laughs> ของเฮาก็ยังบ่ทันได้ป้ายคือกัน แบบมันนั่นหากะได้สบ่ฮอดเดือนซ้ำ อันนี้มันสิเป็นกรงแม็กเนาะ
โดย
มันก็คักเลย
เมื่อเซ็กเลยเลยและบ่ให้มันดังบ่ให้มันดิ้งนะ
อืม โดย
ตาก็เซ็กยังก็เซ็ก
ดีและรักษาไว้เนาะถ้าเราบ่รักษาขี่ไปแฮงเพไว
แม่น แม่น
อืม
บ่ได้แล้วของเพิ่นให้เฮาก็รักษาแล้วเพิ่นสิได้มากะ
อืม
ผู้แห้งได้เพิ่นผู้หานี่ก็
โดย ป้ามุเพิ่นก็ไคแหน่แหล้วเนาะดีแหละอืม
เออใครแน่แต่ว่ามึนแข็งมึนขาแล้วป้าเจ้า
เห็นเพิ่นขาแข็งแรงอยู่ได้เห็นในคลิปได้
โดย
เพิ่นก็แข็งแรงกว่าเก่าอยู่เนาะ
โดย
บ่ได้ไปเยี่ยมยามเลยแต่โดนเลย
เออเออมีเวลาก็ไปบ่ว่าหยัง
น้องเอ้ย แม่น เจ้าก็โทรหาเฮาหน่อยเด้อมีเบอร์บ่
มีเลย
<laughs> เฮาบ่เห็นแบบมันก็แบบมีคนโทรเข้ามาแล้วก็เบอร์เจ้าก็บ่เห็นหั้นนะ
แปดห้าเจ็ดอะไรแปดเจ็ดเก้าเบอร์ลุงหน่อยน่ะ
อ๋อโดย บางทีเขามีโอกาสก็สิไปหาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ลุงน้อยมาจังเด้ว่าได้ยินเสียงอยู่ทางใน
โดย ฮะ
<laughs> เพิ่นบุมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องมื้อนี้
มาแล้วปลาแก้วก็ซอยสองมก
โอ
แม่แตง้อ่อนก็ซอยสามห่ออันกินอันอย่างนี่แหละ มีสี่หลังคาเฮือนหาทางเฮือนเจ้าจักสิเอาหยังกับบ่ฮู้
อืม โดย อืม เดี๋ยวเราไปเลาะ
<laughs> โดย
อันว่าเดี๋ยวเราไปเลาะว่ะเดี๋ยวออกไปเลาะทางนอกผมก็คือคือสิเบิดเนาะ
แม่แล้วจะออกกันทางนี้ก็จะไปทาง
<laughs> โดย อืม
โรงแรมโบสวรรค์
โอ
พวกบัญ้ชีซื้อซอยเด้
แม่นแม่น
เออ
อันนี้มันสิเป็นน้ำหวานขายได้สาลุงหน่อย
โดย สิบพันกีบ
อันหนึ่งนะ
โดย
อืม
ฟันเผือกฟันอันนี้ชาลี
จักสิเอาหยังสอดเจ้าเนาะเบิ่งก่อน
แล้วแต่เจ้ามักยังก็เลือกเลย
<laughs> เอาสมนะว่าเอาแหละเพราะว่าไปขายก่อน
สมสิ้นได้
เอาสมสินบ่
สิ้นงัวเออสมสิ้นลายได้สำนี่ได้
อืม
หลายเติบ อันนี้ ข้าวเม่า
ข้าวเหมาบ่
ใส่กะทิมะพร้าวเออสิบสองพันอันนี้ใช้เงิน
อืม
เออ
อันนี้ปิ้งตับเนาะ
โดยสิบพันปิงตับ
สิเอาตัวใดเด้
ปิงตับเราต้องซุปหรือไม่จะกินให้ไม่เท่า
<laughs> เป็นซุปหน่อไม้นี่เฮาก็บ่เอาดอกเพราะว่ากินตลอดได้เฮาก็ได้
ดู เอาเอาเอายังเนาะยังเท่านี้แหละ
อืม เบิ่งก่อน
เอาจีปะเต้
อาคากีบ่
จีปะเต้เออสิบห้าพันกีบ
ก่อนหนึ่งสิบห้าพันคือกันกับตลาดกันเลยเนาะเจ้ากันเนาะ
โดย แม่นอันตลาดกระชิบชามเลยคอยก็ได้เงินสองพันกีบ
พอได้อันนั้น เออก็ต้องได้กินกำไรนิดๆหน่อย
โดย เออ
แต่มือหาแสนก็ว่าแน่โอ้ย
บ่นะบ่ฮอดนะ
ๆบ่ฮอดเนาะห้าแสนอืม
บ่ได้นะ สามสี่แสนนี่แหละทอทุนทางกำไรอยู่หันหมด
กับทั้งทุนทั้งกำไร <laughs> ลุงหน่อยมารวมกันเลยดิ
โดย แม่น
เลย
กาทุนมันยังคือเก่าเด้
อืม
มันไปมุนมา
เขาก็เลือกอยู่สิเอาหยังเนาะบัดนี้
โดยเออส้มสิ้นงัวนะ
บ่
โดยแซ่บเลย
สมมุติสิบพัน
แม่น
บ่
ลายได้ทีได้สามสองนิ้ว
อืม ลองเบิ่งดูหน่อยซะ จักสิเอาหยังซอยเพิ่นเนาะเบิ่งก่อน <laughs> โอ้ยลุงน้อยเอาบ่เอาซอยนี่โอ้ยสิบ่มาหาอีกแล้ว
เอาจักห่อเนาะ
<laughs> เบิ่งก่อนเอาสองบ่
สองอืม
เบิ่งก่อนเด้อ
ใหญ่ได้สำนี่ได้
ใหญ่บ่ลุงน้อย
อืมนัวได้
อืมสมมันนั่นสมงัวเพิ่นว่าก็คักแล้วเนาะ
อืม เออ เออสมสิ้นอันนี้อืม
โดย
แล้วก็เอายังตื่มเนาะหรือว่าเอาซุปเปอร์ไม้บ่กิน
ซุปหน่อไม้บ่เบิ่งก่อนเด้อ
เออซุปเปอร์ไม้แซ่บได้
สิเอาหยังบ่เอาก็อย่าลุงน้อยซุปหน่อไม้เพราะว่ามื้อนั้นซื้อแล้วเพิ่นซื้อซอยเลย
เออ ซุปไม้เออ เออเอาของหวานใช่ไหมเนาะน้ำหวานเผือก
เอาน้ำหวานให้แม่เฒ่าก็ได้
อืมเอาหวานเผือกหรือหวานถั่วเหลือง
เอาตัวนี้
เอออ่า
ตัวนี้ สามอย่างอะไรลุงน้อยเอ้ย
โดยโดยพอดีอันสามสิบ
อืมโดย
อ่า
ซื้อซอยเพิ่น
ก็เป็นโดยเป็นสามสิบพันกีบเด้อ
ปะเป็นนั่นก็ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับไปเอง
โดยโดยโดย
<laughs> อืม เบิ่งเงินกันเด้อบัดนี้ เพิ่นมาพี่น้องเลยซื้อซอย
ทำได้
<laughs> ซื้อซอยซะเนาะ มาเลาะมานั่นพี่แหละเพิ่นก็มาฮอดแถวบ้านนี่ก็ได้ขายอยู่บ่เจ้ามากะ
ได้ขายคู่มือได้
โอ้เพิ่นซื้อซอยอยู่
มีเมทัลแอแล้วก็
อืม
มีปากแก้วซื้อซอยแล้วก็
อืม
มาแต่ฮอดเท่านี้แหละ
เออถ้าว่าเจ้าบ่นั่นก็เฮาบ่ใส่ก็ได้ดอกใกล้เฮือนเฮาอยู่ตรงยางนะ
โอ้ใส่ใช่แล้วอย่ามันตกแตกแล้วบ่ได้กินได้
<laughs>
เฮ็ดให้เพิ่นคักแน่เด้
เลย
อืม
อืม ดีกว่าบ่อันนั้นเนาะเบิ่งเด้อพี่น้อง
โดย
อันมีเงินห้าสิบพันเนาะแบบบ่ฮอดดอกร้อยหนึ่งนะถ้าว่าร้อยหนึ่งนี่ประมาณหกสิบ หกสิบหรือว่าหกสิบปลายพันนี่ลงหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยโดย
แต่ว่าอันนี้บ่ฮอดแต่บ่ฮู้ว่าเป็นเท่าใดพี่น้องห้าสิบพันบ้านเฮาเนาะ เด็กก็มีใบหาเลขหานี่แหละเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิให้ลุงหน่อยเบิ่เลยเด้อลุงหน่อยเด้อ
โดยอ่าขอบใจเด้อ
โดย <laughs> ไปไว้ใช้น้ำมันนี่ยังเจ้าอืม
อ่าสุขมานเด้อ อ่ารู้ว่าก็สิอวยพรเจ้า
บ่เป็นหยังดอก
ขอบใจเด้อลาตีเด้อไป
โดยโดย
สุขภาพเข้มแข็งให้มันเงินรับให้หมื่นตื่นให้แสนเด้อ
โดย
ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของคิดจริงได้ก็ให้ได้สิ่งนั้นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็คือกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเข้มแข็ง
โดยโดยสาธุลุงน้อย
สาธุ โด
<laughs> ขอให้ขายดีๆมันมาเนาะ
ย โดยสาธุอาสบายดีเนาะ
โดย กะ อันนี้ซื้อเนาะพี่น้องซอยเพิ่นแล้วก็เหลือสามพันก็ให้เพิ่นซะพอได้ใช้น้ำมันรถบ่เห็นกันโดน
โดย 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 ก็จะกินเอ็มร้อยแล้วสุดลายกะเฮ้ย
<laughs> บ่ กินบ่เอ็มร้อย
หมดหมดก่อนจะใส่อัน
เออ
น้ำมันได้
บ่
หมดแล้วก็ลุงน้อยหมดแล้วจังเมื่อได้บ่หมดได้บ่เมื่อได้
อืม
เพราะว่าอยู่เฮือนบ่มีตู้เย็นเด้
แม่นแม่น
และมันค้างแล้วมันสิเสียเฮาซื่อๆ
อืม
ต้องหมดงวดจังเมื่อ
โดย
บ่หมดบ่เมื่อได้
แม่นเลย
อ่า
ก็พอดีแหละเพราะว่าถ้าเราออกไปนอกนี่ก็โอ้ยมากันไม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ซื้อแล้ว
โดยโดยอ่า
<laughs> ค่อยใครแต่ว่าเฮามันยังอยู่
โดย
ก็ขอให้ขายมันมาเนาะ
โดยอ่ะขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
อ่าลุงน้อยไป
อื มไปก่อนบัดนี้
ไปโรงแรมก็บ่ไปส่งโรงแรมก็เด้อ
ซื้อน้ำกินเนาะอยากกะ
โดยเออชื่อแล้วนะ
คือบ่เห็นน้ำบ่ได้กินน้ำบ่เจ้าซะ
บ่ได้ทุกคน ไปเคยเห็นอยู่ในเฮือนเขาขายน้ำโซน้ำชาจ้ะ
อืม
กินเลย
อืม
นี่มดนี่ก็ไปเอาข้าวไปเอาข้าวให้หมูอาหารเวียดอยู่รักสองอีกไหน
โอ้โดย
ให้มาดิเขาไว้ให้คอยแต่ละมื้อเออ
ไปเอาอาหารมา
มีอันกระดูกหมูแล้วก็ข้าวปุ้น
อืมโดย
เออหักแพงกับเวียดดิ
แม่นแหละ
เออ
กะเฮามีโอกาสเนี่ยสิเข้าไปหลินน้ำเด้อ
โอ้ย
<laughs> ขอให้ขายดีๆเนาะขายเบิดไวๆเมื่อหาเมีย
โอ้ ยโดย โดย
<laughs> ปะมุเพิ่นนอนถาเลย
เออ เออขอบใจเด้อ
ถ้าเจ้าบ่ได้อาดบ่ใส่น้ำหวานเจ้านี่
บ่แล้วป้านั่นนี่เลย
ไปนี่ไปบ่
โดย
<laughs> ไปไปบ๊ายบาย
เอาขอบใจเด้อ
<laughs> ป้าที่โต๊ะพี่น้องไอ้ผู้ มาลุ่มมายุ่มมายุ่ยเนาะไปแล้ว <laughs> เออ บ่ได้เห็นเนาะสิเห็นแต่ช่วงนั้นแหละไปตลาดก็เห็นเพิ่นเลาะขายพี่น้องเห็นทางป้าเพิ่นว่าเพิ่นมักขายแถวโรงงานเนาะโรงงาน แถวนอกนั่นแหละ มาก็โดนๆเห็นเทื่อหนึ่งเนาะก็ซื้อซะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้ให้แม่เฒ่าว่ากินบ่ได้ดอกน้องลาตี้ก็กินหลายก็บ่ได้คือกันมันเป็นสมอันนี้มันอยากพิษกระเพาะ แต่ว่าก็ซื้อตัวซอยเพิ่นเนาะ ให้พามีเพิ่นให้ละกิน น้ำหวานให้แม่เฒ่าทงหนึ่ง <laughs> แต่ละมื้อก็โอ้ยพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นแห้งแล้วแหละบ่ได้ค่อยได้กินอีหยังดอกเนาะ มีเงินหาสิบพันก็เลยอันซื้อซอยเพิ่นซะว่ะ ซอยๆกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย โดย อ้อบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องทางเฮือนแบบ แดดเนาะ แดดหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ซักเครื่องเมื่อคืนนี้โอ้ยจนเดึกจังแล้ว แบบ ตอนยามเว้นผัดบ่ว่างบ่ได้อยู่หั้นนะก็บ่ได้ซัก ก็เลยมาซักยามเว้นยามกลางคืนเนาะ <laughs> ยามเว้นว่ะ เที่ยวบดเที่ยวอันแดดอยู่พี่น้องจะเป็นจังใดสิซักแห้งอยู่บ่วะ เนาะ เพิ่นก็มาสองเทื่อนี่แหละเนาะมื้อนั้นก็ทางไอ้พามีเพิ่นซื้อซอยบ่ เห็นเพิ่นซื้อเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาหยังซอยเพิ่นหลายดอกเนาะเฮาก็ พอแต่ละมื้อก็ให้แทบสิบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย บางทีก็ซื้อป้าอิหยังมาให้แม่เฒ่าแล้วก็แล้วหั้นนะอันนี้ก็ ต่างเพิ่นอันนั้น ก็เลยซื้อซอย น้ำหวานไว้ให้แม่เฒ่า ปลามังอื้อกันพี่น้อง <laughs> เบิดเลยเนาะโยบเบิดเลยโห บ่ได้มี หมากะโตมันเน่ามันหยังมันก็อันนั้น บ่มีล่ะ หน่วยน้อยๆก็จักมีหรือบ่อันที่ว่าน้อยๆหั่นน่ะ เมื่อวานนี้ไอ้พามีเพิ่นไปขุดจิหล่อพี่น้องป้อเนาะได้หลายหลายเติบพี่น้องเอ้ย เกือบสองร้อยโตพู้นแหละเนาะมันออกออกควายมันนี่เด้ แบบนี้แหละ อ้นอยู่หูมันนะไปขุดคือสิได้ปะ มือหมู่ว่างพุ่นแหล้วเนาะมือเพิ่นว่างเวียกจังสิพากันไปหาขุด บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายแนวใดพี่น้องจิหล่อเนาะแต่ว่าหาขุดกินนี่แหละ โอ้ บรรยากาศก็ได้ ทั้งบดแล้วก็แดดพี่น้องเที่ยวบดเที่ยวแดดอยู่ ได้ยินเพิ่นว่าพายุก็สิเข้ามาอีกแล้วเนาะโอ้จะเป็นจังใด มาอีกบัดนี้จักมื้อได้สิเช้า <laughs> ไปไสมาไสก็บ่สะดวกเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นมาฮอดเฮือนเลยมื้อนี้ใครแต่ว่ายังบ่ทันออกไปนอกเนาะก็มีเวียกทางนอกอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันออกไป ก็เลยได้ซื้อซอยลุงน้อยเพิ่นซะ อืม หน่อไม้ขึ้นสูงสูง เพิ่นว่าว่าอันสมหมูเนาะจักเป็นจังใดสมงัวบ่เพิ่นสมหมู เบิ่งคือสิห่อใหญ่อยู่ดอก <laughs> มีส่วนหลายพี่น้องใบตองล้วนๆเนาะอยู่ลาวเฮานี่กะ น้องลาตีไปเฮ็ดหม่องอยู่นำเพิ่นนี่ก็สิเฮ็ดแบบนี้คือกันแต่ว่าสิห่อน้อยกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นสมหมูธรรมดาเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นสมงัว บรรยากาศเนาะ <gasps> ว่านี่แดดแดดพี่น้องเฮ็ดหยังกะบ่อยากอันนั้นปานใดเลย มื้อนี้ไคแน่มื้อนี้ ใบยะนาง ก็บ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นแต่โดนแหละพี่น้องลุงน้อยเพิ่นก็ได้บ่ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเนาะ พอดีเพิ่นมามื้อนั้นก็เพิ่นมาสองเทื่อนี่แหละก็เลยว่าเออ ซื้อซอยลุงน้อยเพิ่น บ่ได้ค่อยมีเวลาได้ไปเนาะบ่มีเวียกอิหยังทั้งนั้นนะเฮาก็บ่ได้ไป อยู่แถวๆใกล้ๆนี่แหละเนาะโดย เนาะพี่น้องคลิปนี้น้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี